ลูกน้องโกธรสารภาพทั้งหมด ที่แท้นายโกธรเป็นคนจัดการแล้วสั่งให้ลูกน้องรับแทนตัวเอง จ้างเงินไม่กี่แสนแต่ต้องจากครอบครัวมาติดคุกแทนลูกพี่แบบนี้ก็เพิ่งจะเคยเจอ เมื่อนายโกธรพยายามปกปิดความผิดโดยสั่งลูกน้องรับผิดแทน พร้อมจ่ายค่าปิดปากเพียงไม่กี่แสนบาท แต่เรื่องกลับตาลปัตรเมื่อเวลาผ่านไปเพียง 3 วัน ลูกน้องของโกธรตัดสินใจสารภาพความจริงว่าแท้จริงแล้วคนลงมือคือนายผมเอง พร้อมเสนอเงินจำนวนหนึ่งเพื่อชดเชยการต้องติดคุกแทนเจ้านาย คำพูดที่เจ็บปวดของลูกน้องสะท้อนถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ผมไม่คิดว่าแค่เงินไม่กี่แสนจะต้องแลกกับการจากครอบครัวไปตลอดชีวิต กรณีนี้แสดงให้เห็นว่าวงการการเมืองท้องถิ่นมักไม่มีคำว่าบุญคุณ มีเพียงผลประโยชน์ตอบแทนหากหมดประโยชน์เมื่อใด ก็มักถูกกำจัดออกจากเส้นทางทันทีโกศร ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และมีอายุล่วงเลยเข้าสู่วัยไม้ใกล้ฝั่นงอ กลับไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย เพราะยังสามารถใช้ช่องทางพิเศษ อ้างสารพัดโรคเพื่อพักโทษในสถานพยาบาลได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบการเมืองไทย แทบทุกระดับที่มักให้ความสำคัญกับผู้มีอิทธิพลหรือคนรวย โดยไม่สนใจว่าบุคคลเหล่านี้มีความรู้หรือความสามารถในการบริหารประเทศหรือไม่ บ้านเมืองที่ควรได้รับการบริหารโดยผู้เชี่ยวชาญกลับกลายเป็นพื้นที่สำหรับการชิงอำนาจและผลประโยชน์ อาจเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมือง เมื่อโกธรเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทย อยากเป็นนักการเมืองท้องถิ่นกันนักคง เพราะจะใช้ตำแหน่งในการหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง ในขณะที่สจ.โต้งได้ย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองนี้อาจเป็นชนวนสำคัญที่นำไปสู่ความรุนแรง แม้ทั้งสองคนจะอยู่ในวัยที่ควรใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่กลับเลือกเส้นทางการเผชิญหน้า ประชาชนควรตั้งคำถามถึงคนที่พวกเขาเลือกเข้าสู่อำนาจ ว่าบุคคลเหล่านี้ทำเพื่อประชาชนจริง หรือเป็นเพียงการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง กรณีโกธรกับสจ.โต้งควรเป็นการเลือกตั้งครั้งต่อไป ประชาชนควรหลีกเลี่ยงการเลือกผู้สมัครที่ใช้เงินซื้อเสียง และให้ความสำคัญกับคนที่มีคุณธรรมและความสามารถ เป็นที่ทราบกันดีว่าในหลายพื้นที่พรรคการเมืองมักเลือกผู้สมัครจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือคนที่มีเงินทอง โดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมในการบริหารประเทศการเลือกบุคคลเช่นนี้ทำให้วงจรอิทธิพลยังคงอยู่และประเทศไม่สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน ชีวิตในวงการนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความโหดร้าย ใครที่ไม่มีผลประโยชน์ต่อกันก็มักถูกกำจัดออกจากเส้นทาง หนีอะไรก็หนีได้แต่หนีกรรมที่ทำไม่มีทางหนี ซึ่งเป็นชะตากรรมของคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในวงการอิทธิพล ประชาชนต้องตาสว่างและตระหนักถึงพลังของตนเองในการเลือกตั้งครั้งหน้า อย่าปล่อยให้อำนาจเงินครอบงำการตัดสินใจของคุณอีกต่อไป การเลือกคนดีเข้าสู่ระบบการเมืองคือการสร้างอนาคตที่ดีให้กับประเทศและลูกหลานของเรา เหตุการณ์ระหว่างโกทรและสจ.โต้งเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่มีปัญหาในระบบการเมืองไทย และความซับซ้อนของวงจรอิทธิพลในระดับท้องถิ่น มันเป็นเครื่องเตือนใจให้ประชาชนรู้จักใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณ และเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้มีอำนาจเห็นถึงความสำคัญของความยุติธรรม และคุณธรรมในระบบการบริหารประเทศ ความจริงที่ว่าการเมืองท้องถิ่นไม่ได้เป็นเพียงการบริหารเพื่อประชาชน แต่เป็นแหล่งผลประโยชน์มหาศาลในรูปแบบของงบประมาณที่สามารถเปลี่ยนมือเป็นเงินทองได้ หากย้อนดูงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบจ.ในหลายจังหวัด งบประมาณต่อปีมีมูลค่าถึง 6,000 ล้านบาท การเข้ามาบริหารพื้นที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงความต้องการพัฒนา ชุมชน แต่เป็นการครอบครองแหล่งเงินที่สามารถทำให้ใครบางคนตั้งตัวได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี อบจ.เป็นองค์กรที่ประชาชนหลายคนตั้งคำถามถึงบทบาทและความจำเป็น ในทางกลับกันบทบาทของพวกเขากลายเป็นเครื่องมือของนักการเมืองท้องถิ่นในการแสวงหาผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างถนนงบประมาณพัฒนาหมู่บ้าน หรือโครงการขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรชุมชนหลายโครงการกลายเป็นแหล่งเงินรั่วไหล ซึ่งทำให้องค์กรเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะอิทธิพลและการทุจริต เมื่อข่าวคดีสะเทือนขวัญถูกเปิดเผยโกธรรีบออกมาแก้ตัวว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่กระแสสังคมต่างจับจ้องว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงโครงสร้างอำนาจในวงการการเมือง นายกเทศมนตรีคนนี้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าใช้ตำแหน่งเพื่อรวบรวมอำนาจและผลประโยชน์ในพื้นที่ มีการคาดการณ์ว่าเขาอาจเป็นผู้กำกับเบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าว ต้องตรวจยึดทรัพย์ด้วยได้โอกาสแล้วครับอย่าแต่เรื่องคนตายอย่างเดียว เรื่องธุรกิจเทาด้วย เป็นระดับมาเฟียใหญ่แต่สั่งเก็บแบบไม่มืออาชีพ ยุคนี้มันยุคทุกอย่างไปไวและหลักฐานข่าวมันออกไปเร็วและไกล การเมืองท้องถิ่นการ แข่งขันสูงกว่าระดับประเทศจริง เคยเดินตามคนพวกนี้จากลูกกระจอก อย่างชาญฉลาดจนเกือบเหมือนฉากในภาพยนตร์อาชญากรรมมือเหนือเมฆ การแสวงหาผลประโยชน์ในวงการการเมืองท้องถิ่น สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ของประเทศ ความโลภและการแย่งชิงอำนาจทำให้นักการเมืองจำนวนไม่น้อยมองข้ามศีลธรรม หลายคนร่ำรวยจากโครงการพัฒนาที่ใช้เพียงเศษเงินจากงบประมาณที่จัดสรรไว้ เช่นโครงการสร้างถนนที่ใช้งบประมาณ 10 ล้านแต่ใช้จริงเพียง 3 ล้าน ส่วนที่เหลือถูกแบ่งกันในหมู่นักการเมืองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในคดีโกธรเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า อาจไม่สามารถทำคดีนี้ได้อย่างตรงไปตรงมา มีคำถามว่าทำไมตำรวจไม่สามารถเข้าไปในที่เกิดเหตุได้ทันทีหลังเหตุการณ์เกิดขึ้น และทำไมถึงใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงในการเคลียร์พื้นที่ก่อนเข้าไปเก็บหลักฐาน ความล่าช้าดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจมีการจัดฉากหรือเคลียร์พื้นที่เพื่อปกป้องผู้มีอำนาจ เหตุการณ์นี้เป็นภาพสะท้อนว่าผู้มีอิทธิพลไม่ได้อยู่ไกลจากประชาชน บิ๊กต่ายท่านเป็นนายใหญ่ของตำรวจต้องยึดมั่นเหนือพวกนี้เป็นกำใจให้ท่าน แต่พวกเขาคือคนที่เราเห็นหน้าในทุกวันคนเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีบทบาทในระดับท้องถิ่น แต่ยังมีเส้นสายเชื่อมโยงกับการเมืองระดับชาติทำให้การดำเนินคดี และการเอาผิดกลายเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจ ประเทศไทยยังคงเผชิญกับปัญหาของกระบวนการยุติธรรม ที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจเงิน หลายคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลมักจบลงด้วยการยกฟ้องหรือการบิดเบือนหลักฐาน กรณีของโกทรจึงถูกมองว่าอาจเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลว ของกระบวนการยุติธรรมที่ไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างโปร่งใส ประชาชนควรตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิเลือกตั้งและพลังของการเปลี่ยนแปลง 17 ปีที่ท่านไปอยู่ต่างประเทศ เราเห็นจตุคามรามเทพ เห็นไอ้ไข่เห็นคนแปลกๆ ที่ไม่น่าจะมีบทบาทหน้าที่เข้ามาเป็นใหญ่มาเฟียธุรกิจสีเทาเต็มเมือง ถ้าคนธรรมดาเละไปแล้ว คนใหญ่คนโตอีกแบบนะผิดมันก็คือผิด การเลือกตั้งควรเป็นโอกาสในการคัดกรองบุคคลที่เหมาะสม และมีความสามารถเข้ามาบริหารประเทศ ไม่ใช่การเลือกคนที่ใช้อำนาจเงิน หรืออิทธิพลมาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของโกทรแต่เป็นภาพของปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบการเมืองท้องถิ่นไทย ตั้งแต่งบประมาณที่ถูกใช้ในทางที่ผิดจนถึงกระบวนการยุติธรรมที่ไร้ประสิทธิภาพ ประชาชนควรตั้งคำถามและร่วมมือกันเพื่อสร้างสังคมที่โปร่งใสและยุติธรรมมากขึ้น หากเราปล่อยให้ความโลภความโกรธและความหลงครอบงำสังคม การพัฒนาและความสงบสุขที่แท้จริงอาจไม่มีวันเกิดขึ้น